ข้อ 51 พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่3บทว่าโสกมัชเชความว่าอยู่ในท่ามกลางสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นที่ตั้งแห่งความโศกคือผู้ไปตามความโศกก็ไม่เศร้าโศกเหมือนอุบาสิกาของท่านพันธุลเสนาบดีและเหมือนสังกิจจะสามเณรในท่ามกลางพวกโจร500คนดังได้สดับมาในกรุงกุสินารามีโอรสของเจ้ามัลละนามว่าพันธุละได้เป็นผู้เล่าเรียนศิลปะในสำนักอาจารย์เดียวกันกับพระเจ้าปเสนทิโกศล ท่านพันธุละนั้นพาเทวีนามว่ามัลลิกาเสด็จไปสู่กรุงสาวัตถีจากกรุงกุสินาราได้เป็นเสนาบดีของพระเจ้าปเสนทิโกศล นางมัลลิกาอาศัยท่านพันธุละนั้นคลอดบุตรฝาแฝดถึง16ครั้ง บุตรแม้ทั้งหมดนั้นกล้าหาญสมบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรงได้ถึงความสำเร็จศิลปศาสตร์ทุกชนิด ในบุตรเหล่านั้นแลคนหนึ่งหนึ่งมีบุรุษ1,000เป็นบริวาร ต่อมาวันหนึ่งพวกมนุษย์ผู้พ่ายแพ้เพราะคดีโกงเห็นท่านพันธุละมาก็พากันร้องเรียนถึงเหตุคดีโกงแห่งพวกอำมาตย์ผู้พิพากษาแด่ท่านพันธุละนั้น ท่านได้ไปยังที่วินิจฉัยแล้วพิจารณาคดีนั้น ทำเจ้าของนั้นแหละให้เป็นเจ้าของมหาชนได้ให้สาธุการแล้ว พระราชาได้สดับเสียงนั้นจึงตรัสถามทราบความนั้นแล้วรับสั่งให้ถอดพวกอำมาตย์ผู้พิพากษาออกเสีย แล้วส่งมอบการพิพากษาให้แก่ท่านพันธุละนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาท่านก็พิพากษาโดยความชอบ ในครั้งนั้นพวกอำมาตย์ผู้พิพากษาเก่าไม่ได้สินบนได้ลาภน้อยจึงพากันทูลยุยงพระราชาว่า ท่านพันธุละปรารถนาราชสมบัติพระราชาทรงเชื่อคำของอำมาตย์เหล่านั้นจึงรับสั่งให้พวกบุรุษที่ทรงแต่งให้ปล้นปัจจันตชนบทแล้วส่งท่านพันธุละไป ด้วยพระราชบัญชาว่าข่าวว่าปัจจันตชนบทจลาจลวงเล็บกำเริบท่านจงไปพร้อมกับบุตรทั้งหลายของท่าน จับกุมพวกโจรมาให้จงได้ดังนี้แล้ว ส่งพวกนายทหารผู้ใหญ่ซึ่งสามารถเหล่าอื่นไปด้วยทรงกำชับว่า ท่านทั้งหลายจงตัดศีรษะพันธุละพร้อมกับบุตร32คนในที่นั้นเสียทหารเหล่านั้นได้ทำอย่างนั้นวันนั้นนางมัลลิกานิมนต์พระอัครสาวกทั้งสองพร้อมกับภิกษุ500รูป ขณะนั้นชนทั้งหลายได้ส่งจดหมายแก่นางในเวลาเช้าว่า ทหารทั้งหลายวงเล็บของพระเจ้าปเสนทิโกศลตัดศีรษะสามีของท่านพร้อมกับบุตรทั้งหลายนางได้ทราบข่าวนั้นแล้วไม่บอกอะไรอะไรแก่ใครๆเลยเหน็บจดหมายไว้ที่ชายพกอังคาสภิกษุสงฆ์เรื่อยไป ขณะนั้น นางปริจาริกาของนางนำภาชนะเนยใสมาทำภาชนะแตกข้างหน้าพระเถระทั้งหลาย พระธรรมเสนาบดีกล่าวว่า ของมีอันแตกเป็นธรรมดา ก็แตกไปแล้ว ท่านไม่ควรคำนึงถึง นางจึงนำเอาจดหมายออกจากชายพกแล้วเรียนว่า ดิฉันแม้ได้ยินเรื่องนี้แล้วยังมิคำนึงถึง เมื่อภาชนะเนยใสแตกไปแล้ว ดิฉันจะคำนึงถึงทำไมเล่าเจ้าข้า พระเถระได้แสดงธรรมแก่นางเสร็จแล้วไปสู่วิหาร นางให้หาสุนิสาทั้ง 32 คนมาแล้วสอนว่าสามีของลูกทั้งหลายไม่มีความผิด ได้รับผลกรรมเก่าของตน ลูกทั้งหลายอย่าได้เศร้าโศก และอย่าทำความขึงโกรธต่อพระราชาเลย ดังนี้ก็มิได้เศร้าโศกในท่ามกลางสุนิสาผู้ประสบความเศร้าโศกเหล่านั้น ในนี้ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาภัททสารชาดกเป็นต้น